ส่วนช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงวันเด็กแห่งชาตินะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูความร่วมมือในชุมชนที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเปิดพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันระหว่างคนสูงวัยเด็กและก็ผู้ปกครองครับเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเด็กกับเครือข่ายองค์กรทั่วประเทศกับนักข่าวพลเมืองอีสานตุ้มโฮมครับ
กิจกรรม โอเพ่นเฮาส์ อันซีนถิ่นราษีไศล นับเป็นอีกเป้าหมายสร้างพื้นที่เรียนรู้ต้นแบบให้คนสามวัย ทั้งเด็ก เยาวชน คนทำงาน และผู้สูงอายุได้มาแลกเปลี่ยน และสื่อสารถอดบทเรียนกระบวนการพัฒนาเด็กเยาวชนร่วมกัน ที่สวนเอ็นอานาเทิง และสวนเรียนรู้ทามูลหลานเยอ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ
กรรมที่เรานำมาในในวันนี้นะครับ ซึ่งจะทำ จะเห็นได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ เพราะว่าหนึ่งที่เรานำอาหารประจำท้องถิ่นมาเพื่อจะได้ให้ชาวต่างจังหวัดได้รู้ว่านี่คืออาหารการกินของชาวสามจังหวัดนะครับผมกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับที่สามารถให้ต่างถิ่นเนี่ยมาได้รู้จักกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน จะได้เข้าใจกันมากขึ้นครับ
ได้เห็นภาคีเครือข่ายแล้วก็การร่วมมือเนาะถึงกับผู้ใหญ่ภาครัฐเนาะครับที่เข้ามาร่วมมือในการขับเคลื่อนเรื่องของพื้นที่สร้างสรรค์เหมือนกับงานวันนี้ครับที่เราผนวกร่วมกันกลายเป็นงานพื้นที่ขึ้นมานะหรือเป็นที่รวมคนหรือว่าเป็นพื้นที่ที่จะรวมกลุ่มกันทำงานพื้นที่สร้างสรรค์แล้วก็ทำงานเพื่อสังคมเพื่อตอบโจทย์เนาะ
กระบวนการเรียนรู้ของผู้สูงอายุกับการพัฒนาเด็กเป็นหลักสูตรที่ถูกออกแบบร่วมกันโดยเครือข่ายคนทำงานเพื่อพัฒนาเด็กจากทั่วประเทศทั้งครูในพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน เยาวชนจากสามจังหวัดชายแดนใต้ เยาวชนชุมชนรองเมืองเรืองยิ้ม และชุมชนสะพานปลา ให้ได้มาบอกเล่าการทำงานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดห้องเรียนใหม่ๆของกลุ่มนักพัฒนาคนสามวัย
วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้ได้นำนำเสนอบะหมี่เกี๊ยวที่ที่พวกเราได้ได้สร้างสร้างขึ้นมานี่เอามาบริการกับชุมชน เป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าหลายหลายคนหลายที่มาร่วมกิจกรรมก็บอกว่าอยากทานบะหมี่เกี๊ยวของทางทุ่งเทินเรา ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับลูกๆนักเรียนที่มาวันนี้เขาก็เกิดความภาคภูมิใจ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เป็นการบูรณาการให้ความร่วมมือกันทำงาน
เราก็จะขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาเด็กบนฐานคิดว่าคนสามวัยผู้สูงอายุกับการพัฒนาเด็กเพื่อจะสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในตัวผู้สูงวัยด้วย เพราะนั้นเราจะต้องเอาคนสูงอายุนี่มาสร้างประโยชน์ให้กับสังคมมาสร้างประโยชน์ให้กับเด็กและเยาวชนให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าอยู่นะครับ
การเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนและวิถีชีวิตเป็นแหล่งเรียนรู้โดยไม่มีการวัดประเมินผลด้วยข้อสอบหรือคะแนน มีเพียงแต่รอยยิ้มและความสุขใจ นับเป็นอีกห้องเรียนความสุขที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ซึ่งเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของคนในชุมชน ปรีชาแจ้งสว่าง นักข่าวพลเมืองอีสานตุ้มโฮม รายงาน